ฟาร์ม map ลุงขี่เมฆใส่ของอะไรบ้างทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม จริงๆ ถือว่าเป็นซีรีส์เลยนะครับสำหรับ Paladin เพราะว่า Paladin เนี่ยถ้าเกิดเราจะไปให้มันระดับหนึ่งเนาะในการฟาร์มเช่นอาจจะทำ one hit หรือสองฮิตได้ในหลาย ๆ แบบเนี่ยบางครั้งเราต้องใส่อะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูในแต่ละ map เลยนะครับ เราจะไปที่ลุงขี่เมฆก่อน อันดับแรกนะครับให้เราเนี่ย warp จากที่ไหนก็ได้ครับอ่าสมมติผมอยู่พอนเดล่าใช่ไหมผมก็ warp กับคาฟ้าเนาะแล้วก็เลือก warp นะครับเลือกเป็นอัลเบอร์ตานะนี่ไป พอเราถึงอัลเบอร์ตานะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกขวานะ แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดใครที่กำลังคิดจะเติมเงินในเรื่องของเกม Ragnarok Classic รวมถึงเกมอื่นๆ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ Richman Shop มา เดี๋ยวเราจะเดินออกขวาไปเลยนะ ตรงนี้นะครับ ให้เราเดินออกทางขวา เอ้ผมเดินช้าว่ะ <laughs> เราทำไมไม่เราไม่เอาหมวกเอ่อกิจกรรมมาใส่วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันเนาะ ให้เดินออกขวามานะครับ แล้วก็ให้มาจนสุดทาง อ่ะ ดูแผนที่นะครับ ให้เราเดินออกมาขวาสุดเลยนะฮะ ปุ๊บ พอชนเป็ดเสร็จปุ๊บ ให้เราเนี่ยเดินขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตัวนี้ครับ เอ็น พี ซี นะ จะมีเขียนว่าอ่าการรูนนะครับ ก็คลิกแล้วก็ next แล้วเลือกข้อสองนะฮะ กด enter รัวๆไปเลยครับ เสีย หนึ่งหมื่น นะในการวาร์ปไปนะครับ พอเราวาร์ปมาถึงแล้วเนี่ยให้เราออกไปตรงจุดแดงเห็นไหมฮะ ตรงกลาง map นะ อ่ะวิ่งไปเลยก็ได้ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็เดินมันจะเป็นทางขึ้นนะตรงนี้นะครับ ก็เดินขึ้นไปแล้วก็เข้าวาร์ปไปเลยฮะ ที่นี่นะครับจะมีตรงกลางเนี่ยจะมีคาฟ้าด้วยนะ สามารถมา save warp หรือว่าเราจะเอาตัวพีทมายืนรอที่นี่นะครับ หรือจะลงไปในดันก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อ่าผมก็เดินผ่านให้ดูแล้วกันเนาะ ตรงกลางนะครับเห็นไหมมันจะมีคาฟ้าอยู่นะครับ สามารถมาเอาของแล้วก็ save ของได้นะ อ่าไหนๆก็ไหนๆละ ขออนุญาตเอาของเดินเร็วหน่อยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูอาวุธสวมใส่ของต่างๆแล้วกันเนาะ ไป ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินตรงขึ้นไปกลางบนเลยนะครับ มันจะมี warp อยู่ warp เดียวเลย เข้า warp ไป อันนี้ให้เราไปชั้นที่หนึ่ง สอง สาม ใช้ไปชั้นที่สามครับ ไปวิ่งไป อันนี้ให้ออกขวาบนนะครับ อ่าพอถึงตรงนี้ก็เข้า warp ตรงนี้เลยนะครับผม พอเรา warp มาเสร็จเนี่ยให้เราวิ่งไปขวาบนเหมือนเดิมนะฮะ ไป อ่าถึงแล้วครับ ขวาบนก็ให้กดเข้าไปเลยฮะ และพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อเพื่อนๆเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้กันนะครับ เอาตัวพีทมายืนซ้อนตรงนี้ได้เนาะ เมื่อเรามาถึงชั้นนี้แล้วนะครับ นี่คือลุงขี่เมฆทั้ง map เลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาฟาร์มได้เนาะ ตอนนี้อาจจะคนน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงกิจกรรมเก็บเวลเนาะ ผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ จะได้เห็นแสงสีเสียงในนี้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองมาตีดูช้าๆดูนะครับหนึ่งฮิตสองฮิตเห็นไหมครับ คือส่วนใหญ่เราจะตีประมาณสองฮิตครับ อ่าไม่ว่าเราจะใส่ใส่ของมากกว่านี้ก็ตีสองฮิตครับ ผมเคย test ละ เราใส่อาวุธอะไรก็น่าจะสองฮิตนะ ส่วนใหญ่นะครับ หรือจะทำของมากกว่านี้ ส่วนใหญ่ก็สองฮิตครับ ที่นี่คือเราต้องการเก็บชีสนะ ชีสนี้สามารถเอาไปขาย เอ็น พี ซี ทิ้งได้เลยนะ ใช้ตัวพ่อค้าแม่ค้าในการขายเนาะ ลองดูนะ อันนี้ผมใช้เจ้าตัวไทเดนตีใช่ไหมครับ เจ้าตัวลุงขี่เมฆนะครับ จะมีเป็นแบบไร้ธาตุ จะเป็นธาตุแบบว่าปกติสุขนะฮะ เออ ไม่มีธาตุใดๆ เป็นพิเศษ แล้วก็ขนาดเนี่ยเป็นขนาดใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดผมเอาไทเดนธรรมดาเนี่ยตี อันนี้เป็นแมงแดงนะ เพราะแค่ดูดเลือด ขอเปลี่ยนแล้วกันเนาะ ลองลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้สามารถไปฟาร์มในดิกได้ด้วยนะครับหนึ่งแมนดาโคล่าหนึ่งวัว พูดง่ายๆว่าผมใช้การ์ดวัวแค่ใบเดียวถูกปะส่วนแมนดาโคล่าก็ตีธาตุลมแรงขึ้นนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะ โอเค มาลอง test ไปด้วยกัน ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตี หกพัน กว่านะครับ แล้วก็ เอ่อ สองฮิตเหมือนเดิมเห็นไหม ต่อไปผมใช้พลังของเจ้าตัวสองวัวดูนะครับ นี่นี่ เพิ่มมาอีกวัวหนึ่งเลยนะ อ่า อ่าเจอแล้วเจอแล้วมันแอบอยู่นะฮะ เท่าไหร่ฮะ หกพันห้า หกพันแปด ก็คือพอๆกันนะครับ มากกว่าหน่อยหนึ่งตามการ์ดนั่นแหละ เพราะว่าอย่าลืมว่า damage รวมเราอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มก็เลยอาจจะไม่เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาวุธเมื่อกี้บวกเจ็ด อันนี้บวกห้าเนาะ โอเค ผมลืมปรับตรงนี้ขออภัยด้วย เดี๋ยวผมปรับลงมาเป็นตัวเล็กก่อนนะครับ แต่ก็เห็นอยู่เนาะว่าใส่อะไรบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเป็นอาวุธอื่นบ้างครับ เอาง่ายๆ คือต่อให้เพื่อนๆเป็นอาวุธอะไรก็ตามเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ก็สองฮิตครับ วิธีการที่ เอช พี เราจะไม่หมด หนึ่งก็คือเราตีโล่นะครับ อย่างตอนนี้มีกิจกรรมก็ตีโล่ตัวนี้นะ Shadow จะสามารถบวก เอช พี ได้นะครับ หรือใครไม่ทันกิจกรรมก็จะเป็น Shadow ดำก็ยังได้อยู่เนาะ อีกวิธีหนึ่งของ เอช พี ไม่หมด วิธีที่สองก็คือเอาพีทมา เมื่อกี้เห็นต้นคลิปไหมก็คือมีเพื่อนๆไปยืนหน้าวาร์ป อ่า แบบนั้นก็ได้ครับ พอเรา เอช พี หมดก็กลับมาให้พีทแต่งงานโยนให้นะฮะ กลับมาที่อาวุธต่อนะครับ ผมถอดอาวุธก่อน อาวุธอ่ะไม่ว่าจะหนึ่งวัวสองวัวนะครับ หรือสามวัวก็ตาม ก็สองฮิตอยู่ดี สำหรับเพื่อนๆที่ทันกิจกรรมสามปีนะ ซึ่งก็ต่อยังอยู่ในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ เราเก็บเวล โอ้โห มีทั้งแจก มีทั้งคูณ มีทั้ง อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยครับ บอกเลยว่า เก้าเก้า ไฮคลาส ทุกคนน่าจะพอไหวอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเป็นสายฟรีแต่มันไปถึงอยู่นะ ใช้เวลาสักเดือนกว่ายังยังไหวอยู่ครับ ยังไหวอยู่ ทีนี้ผมจะมาเสนออีกแบบหนึ่งครับ สำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมสามปีเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆมี แล้วก็ประหยัดเงินได้มากที่สุดครับ เขาเรียกว่าหมวก โอ ซี พี ครับ ก็คือตัวนี้ นี่จะได้แบบตัวผมเลยนะฮะ ก็คือเขาจะเขียนว่า not for sale เจ้าตัวนี้เนี่ยความสำคัญก็คือว่าถ้าเราใส่ชิ้นเดียวอ่ะมันยังไม่แรงครับ มันจะต้องใส่พร้อมกับเจ้าตัวประดับตัวนี้ด้วยครับ เขาเรียกว่า Palace Guard ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราใส่ใช่ไหมฮะ อ่า กลับมาดูที่หมวกใหม่นะ เขาบอกว่าถ้าเราใส่นะครับ ดูข้างล่างเนี่ยนะ เมื่อเราใส่ร่วมกับเจ้าตัว Palace Ring เราจะเพิ่ม damage Holy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Holy Cross ถือว่าแรงมากครับผม อ่า เพื่อนๆลองจำได้ไหมเมื่อกี้ตีห้าหกพันใช่ไหมอ่า เดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้นะครับ เอ่อ ซึ่งตัวนี้ได้ตอนเป็น high class เก้าเก้าผมทำคลิปไปแล้วนะ แต่ต้องยอมลงทุนนิดนึงครับ อาชีพอื่นลงทุนเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่า Paladin เนี่ย เจ้าตัว Guard Ring เนี่ยก็ประมาณ สองพัน บวกลบ เท่าที่เคยต่ำสุดก็ประมาณพัน พันต้นๆนะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราลองใส่ดูนะ อ่ะ ลุยต่อนะครับทีนี้ จากเมื่อกี้ ห้าพัน กว่าใช่ไหมฮะ ลองดูนะฮะ แปดพัน เลยฮะ เห็นเปล่า แปดพัน เลยครับผม อ่าแต่ยังไม่ one hit ใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า damage เรายังน้อยไปนะฮะเรายังไม่มี damage เลยอ่าผมจะค่อยๆเพิ่มให้ดูแล้วกันว่าเราจะอัปเกรดของเพิ่มขึ้นประมาณไหนเราถึงจะ one hit ได้นะครับโอเคมาต่อนะตอนนี้นะครับผมจะใส่เจ้าตัวอ่าตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คือหนึ่งแมนดากอล่าครับผมหนึ่งแมนดากอล่านะซึ่งแมนดากอล่าเนี่ยไม่ได้ใช้ใน map นี้ครับเดี๋ยวเราไปใช้ใน map อื่นเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในใน Reddit นะครับ Wanderer มาส่วนต่อไปนะครับอีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดวัวนะตัวนี้ก็คือเราจะมีแค่ใบเดียวเลยนะครับมีแค่ใบเดียวครับก็สามารถจะทำ one hit ได้อ่าหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้น่าจะได้นะโอเคเสร็จแล้วในหน้านี้นะครับถ้าเกิดสมมติอ่ะเพื่อนๆไม่ไหวจริงๆมีแต่ Shadow ดำ Shadow ทองหรือมาไม่ทันในกิจกรรมต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะยังทันพวก Shadow ดำเนาะก็ทำตรงนี้นะครับให้ได้บวกห้าขึ้นไปครับบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดไปเลยครับอ่าแต่ถ้าเกิดใครทันกิจกรรมสามปีช่วง Shadow ฟ้าก็ทำให้ได้บวกเจ็ดขึ้นไปผมเพิ่มมาแค่นี้เลยครับลองดูเสื้อเอาออกก็ได้นะครับเสื้อตัวนี้อ่ามาเอาออกนะครับรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็นเจ้าตัว เอฟ เอส เจ็ด นะครับอ่าเทม strength เพราะว่าให้เราอัพ status เป็น strength เก้าสิบเก้าแล้วก็จะ combo กับรองเท้านะครับโอเคป่ะค่า เอ จี เนี่ยไม่เกินแปดสิบนะอันนี้ผมอัพเกินแปดสิบห้าเพราะว่ามา test เฉยๆนะครับเพื่อนอัพไม่ต้องเกินแปดสิบครับเราจะได้มี status point ไปอัพอย่างอื่นได้นะส่วน dex ก็ประมาณห้าสิบนะครับโอเคมาเดี๋ยวลองตีดูนะเห็นไหมมาเลยนิดเดียวนะครับอ่าแสดงว่าไม่ one hit นะผมจะค่อยๆเพิ่มของแล้วกันตอนนี้ผมอาจจะเพิ่มเป็นลอง Shadow ไหมเพราะว่าทุกคนมี Shadow ดำกับ Shadow ฟ้าอยู่แล้วอย่าลืมนะครับ Shadow เนี่ยเมื่อเราใส่ทั้งหมดหกชิ้นจะเจาะเกาะไม่ว่าจะเป็น Shadow ไหนนะครับเกาะเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมลองใส่ดูนะบวกหนึ่งก็ได้นะไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกเจ็ดบวกอะไรนะบวกหนึ่งเลยนะครับมาลองดูนะไปดูเสียว่าได้จริงหรือเปล่านะเรียบร้อยครับผมรออะไรนะฮะตบมือเนี่ยฮะ <laughs> ตบมือให้ใครตบมือให้ตัวเองนั่นแหละเอออ่ะแค่เราใส่เป็นหกชิ้น one hit ทันทีครับเพิ่มมาอีกเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมผมไม่แน่ใจนะผมถอดเสื้อลองลองถอดเสื้อดูว่ามันจะไหวไหมเอากุ้งแดงออกไปนะยี่สิบห้า เอ ดี เค นะครับลองดูนะ one hit เหมือนกันครับรออะไรล่ะตบมือ <laughs> ตบทำไมบ่อยวะคุณเอ็มครับผมจับเมาส์อยู่ให้ตบมือทำไมวะเนี่ยโอเคลองดูอีกสักรอบนึงอุ้ยอีกนิดเดียวเมื่อกี้เห็นไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะลองดูนะหลอดดำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะฮะอ่าแต่ผมว่าก็น่าจะโอเคนะเออก็ไปลงทุนซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจเรื่องราคาเนาะเพื่อนๆสามารถซื้อตัวนี้นะครับการ์ดกุ้งแดงเนี่ยใส่เสื้ออะไรก็ได้นะย้ำใส่เสื้ออะไรก็ได้ครับเราต้องการแค่การ์ดมันเฉยๆนะเออพอดีผมไม่มีเสื้ออื่นนะผมใส่เสื้อเดี๋ยวนี้มามาตั้งแต่แรกแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบห้านะใส่ตัวนี้ก็น่าจะจบครับอืมหรือใครจะมีเงินอีกนิดนึงนะครับใส่ปากปลาทองก็ได้ครับเพิ่ม เอ ที เค อีกสิบสองเลยเนาะสิบบวกกับออเดตัสเนี่ยครับอ่ะผมลองใส่แต่ปลาทองไหมปลาทองถูกกว่าไหมผมไม่แน่ใจเลยถูกกันนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะป่ะดูซิว่าจะ one hit ไหมนะครับนี่เจอแล้วเจอแล้วล่างล่างล่างมามานะฮะลองดูนะ one hit อยู่นะทุกตัวป่ะลองดูก่อน one hit ครับผม One hit ครับผมอ่าแสดงว่า เอาแบบสรุปนะครับแบบคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวฮะ ก็คือว่าเราใส่อะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะสองฮิตอยากจะ one hit ที่นี่นะครับอันดับแรกก็คือให้เราใส่หมวก Military พร้อมกับย้ำนะต้องใส่คู่กันครับกับเจ้าตัว Palace Guard Ring ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องบวกก็ได้นะบวกศูนย์ หมวกก็บวกศูนย์รองเท้านะครับให้ใส่เป็นบวกสาม Temp Strength เอฟ เอส เจ็ด นะตัวนี้ เอฟ เอส เจ็ด นะครับเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบสี่ แล้วก็ในส่วนของอาวุธก็ใส่เป็นบวกเจ็ด Halberd นะครับหนึ่ง Mandragora หนึ่งวัวเจ้าตัวหนึ่งวัวคือสู้ที่นี่ได้ครับส่วน Mandragora เนี่ยไม่ได้ใช้ที่นี่นะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปครับก็คือใช้ตัวนี้ก็จบ one hit ได้เหมือนกันโอเคป่ะมันใช้ตัวเดียวไปได้อีกสองที่นะฮะอ่าดีป่ะดีป่ะ ก็ได้ประหยัดเงินเนาะส่วนในหน้าของ Equipment Special นะครับพวก Shadow ต่างๆ Costume เนี่ยใส่แค่เซตหกชิ้นครับจะเป็น Shadow ฟ้า Shadow ทองหรือ Shadow ดำที่มีณตอนนี้นะครับเพื่อนๆเลือกเอา อยู่ที่ว่าเราเข้ามากิจกรรมไหนก็ทำ one hit ได้แล้วส่วนการที่ผมบอกว่าผมบวกตัวนี้เป็นบวกเจ็ดบวกแปดก็คือว่าอนาคตเราจะได้ทำ เอส พี ไม่หมดไม่ต้องเอาพีทมาไงครับโอเคป่ะอย่างตอนนี้ผมก็ไม่มีพีทมาก็ one hit ได้แล้ว เออแต่ว่า เอส พี อาจจะหมดก็ต้องเอาพีทช่วยหน่อยเนาะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของความวุ่นวายนะฮะเรื่องวุ่นๆของพาราดินหาอาวุธ <laughs> เออมันสำคัญอยู่นะมันต้องใช้เยอะครับผมโอเคยังไงก็ฝากติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์แล้วก็ ให้กำลังใจกันบ้างนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมาก ก็ฝากเพื่อนเนี่ยร่วมคอมเมนต์แล้วก็เดินทางไปด้วยกันได้กับ Ragnarok Classic แล้วก็ยังไม่จบนะยังมีคลิปต่อไปในเรื่องของการทดสอบ Paladin สายวุฒิสวมใส่ให้น้อยที่สุดไปตาม map ต่างๆให้ได้วันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับ